ได้ถึง 80 ลิตรเลย ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ นิ้วแบบเรียบก็คือลอกมาจาก Raptor จริงๆนะเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดมีมา สวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนครเกษตร-นวมินทร์นะคะ วันนี้ตาวจะพามาดูตัวนี้ตัว Wildtrak นะคะ เกียร์ 6 speed นะคะ ราคาอยู่ที่ 164,000 บาทนะคะ ตัวนี้ราคาใหม่เขาปรับเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2566 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่อย่างแรกเลยว่าแต่งอะไรกันบ้างนะ ชิ้นแรก
เดี๋ยวคันนี้อะไรนะ
คันนี้ Wildtrak ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่สิ Wildtrak
เอ้า หน้าตาเป็น Raptor นะ
ใช่เขามีชุดแต่งเป็นแบบ Raptor นะ สามารถแต่งได้ทุกคันเลยตั้งแต่ XLT Wildtrak Sport แต่งได้หมดเลย จะหน้าตาแบบนี้เลย
อ่ะ
โอเค อย่างแรกนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor V6 ปี 2022 นะคะ เขียน FORD สีดำคลิปด้วยสีแดง แบบนี้มาพร้อมกับไฟ mini light 3 จุดตรงนี้ 3 จุดตรงนี้นะคะ เป็นไฟสีส้ม ติดตั้งแต่ลูกค้ากดปลดล็อกรถเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ C cam นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นไฟ daytime นะคะ ติดตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ LED 3 จุดตรงนี้ แล้วเขาจะ reflect กับตัวโคมนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED นะ สีขาวฟุ้งๆนะคะ ไม่แยงตาคันด้านหน้าแน่นอนนะคะ ติดเพิ่มเติมก็คือครอบไฟหน้านะคะ เป็นเหมือนอายไลเนอร์นะที่ตามองให้มิติกับตัวรถมากยิ่งขึ้น นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกเป็นไฟแบบ LED นะคะ เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะนะคะ หักพวงมาลัยไปทางขวา ติดไฟทางด้านขวาทางด้านเดียว ไฟซ้ายเขาดับให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนกันชนด้านหน้าทำไมถึงมองว่าเหมือน Raptor นะคะ ตัวนี้เป็นกันชนชุด Y นะคะ ก็คือเขาจะลอกแบบมาจาก Raptor ปี 2022 เลยนะคะ Y แบบนี้ตัวตรงลิ้นตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะคะ จะเป็นสีเงินหรือสีดำด้านได้ทั้งหมดเลยนะคะ โลโก้เขาจะเขียนอยู่ตรงนี้เลย Y รอๆแบบนี้เลยนะคะเขาลอกแบบมาจาก Raptor จริงๆนะ คือดูถ้าดูเผินๆดูไม่ออกเลยนะคะ ส่วนทางด้านข้าง
ล้อร้อน
ด้านข้างก็จะยิ่งชัดเจนเลยสำหรับซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้เป็นซุ้มล้อแบบ 6 นิ้วแบบเรียบ ก็คือลอกมาจาก Raptor จริงๆนะคะ ตรงนี้เขาจะมีตัวเว้าเหมือน Raptor เลยนะคะ ส่วนแม็กยางตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่จากแม็กเดิมที่เป็นขอบ 18 อยู่แล้ว อันนี้เปลี่ยนเป็นลายมาเวลนะ ลายยอดฮิตเลยตอนนี้นะ เป็นขอบ 18 ลายมาเวลแบบนี้เลยคลิปด้วยสีเงินนะคะ ยางเป็นยาง all terrain นะคะ 265/60 R18 ก็จะขับนุ่มนวลนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีความหนานะคะ all terrain เหมาะกับสภาพท้องถนนดำจะดีกว่า ตัวนี้ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ single turbo หรือเทอร์โบเดี่ยวนะคะ 170 แรงม้า แรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ก็
สัญลักษณ์จะลงนะเพราะว่าถ้าเป็น Raptor ตัวนี้จะเป็น
<laughs>
bi-turbo ใช่ไหม
Raptor ตรงนี้เขาจะเป็นคลีบเฉยๆ
อ่า
แต่เนี่ยดูได้ชัดเจนว่าเป็น Wildtrak เพราะว่า ตัวเครื่องยนต์ตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ไฟส่องสว่างตรงกระจกมองข้างมีมาให้นะคะ เวลาเปิดล็อกรถหรือเปิดประตูรถเนี่ยเขาจะมีไฟส่องสว่างมาให้ ด้านข้างติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้าง เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้นะคะ ฟิล์มกรองแสงกันสาดติดตั้งให้ ส่วนราวหลังคามาจากโรงงานนะคะ แบบนี้ก็สามารถทำสีได้เหมือนกันนะคะ บันไดข้างมีมาให้จากโรงงานสีดำตัดด้วยสีเงินเป็นเอกลักษณ์สำหรับ Wildtrak เลยทีเดียว
บันได Raptor ก็ไม่ใช่แบบนี้
ใช่บันได Raptor เขาจะเป็นแบบรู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 และเขียนว่า Raptor นะคะ แล้วก็ ตัวนี้จุน้ำมันได้ถึง 80 ลิตรเลย ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ roll bar มีมาให้จากโรงงาน เป็นทรง sport bar แบบนี้นะคะของ Wildtrak เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นทรง sport bar นะคะ สีเทากาไฟตัดด้วยสีเงินโครเมียมแบบนี้เลยนะคะสติกเกอร์คันนี้เขียน Raptor เนาะ ตัวชุดแต่งเหมือนแล้ว ยิ่งแปะสติกเกอร์ไปยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่นะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบกึ่ง LED นะคะ ด้านบนเป็น LED ด้านล่างเป็นหลอดปกตินะคะ มาพร้อมกับครอบไฟท้ายติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะ ตัว Wildtrak จะเป็นผ่อนแรงทุกตัวเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้อยู่ที่ฝาท้าย มีตัวล็อกให้เวลาลูกค้าติด roller lid เนี่ยกลัวของหายใช้กุญแจไขได้นะคะ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ อยู่ด้านหลังมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุด มีมาให้จากโรงงานทั้งหมดเลย กันชนท้ายเขาเป็นสีเทากาไฟนะคะ ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาสำหรับทุกสีเลย นะคะ สติกเกอร์ด้านท้าย แปะได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้มากกว่า 100 แบบ
สังเกตตัวลูก
จุดสังเกตสำหรับตัว Wildtrak ก็จะเป็นตัวนี้เขียนว่า Wildtrak ทางด้านหลังเลยนะคะ
รุ่นพิเศษ Raptor Wildtrak
ใช่ และใช่รุ่นพิเศษ Raptor Wildtrak คือมันมีหลายจุดที่ลูกค้าสามารถดูได้ว่ามันเป็น Wildtrak ยังไงบ้าง ก็อย่างแรกเดี๋ยวบอกเลยดีกว่า ดูตรงนี้ ที่ไขกุญแจนี่ จะมีเฉพาะ Wildtrak นะคะ แล้วก็ตัว roll bar จะมีเฉพาะ Wildtrak เหมือนกัน ราวหลังคา ตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มตังค์มาจากโรงงาน แต่สามารถเปลี่ยนได้นะ ก็ยิ่งจะทำให้ดูยากเข้าไปใหญ่ว่ารุ่นอะไร โอเค ตัวนี้มีทั้งหมด 5 สี นะคะ สีเทา สีดำ สีขาว สีพิเศษ สีส้ม สีพิเศษ สีเหลือง สีพิเศษนะคะ ทั้งหมด 5 สี ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจตัวนี้หรือว่าแต่งแบบไหนอ่ะ สามารถโทรหาตาวที่ 0942639626 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ